สาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย
นายวิรัตน์ ชูเพชร อายุ หกสิบสี่ ปี การศึกษาปริญญาตรี ที่อยู่เลขที่ สองสามสี่ บ้านโศกขามป้อม ตำบลภูผาหมอก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ
นายวิรัตน์ ชูเพชร เป็นผู้นำที่สามารถสร้างประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก ชุมชน และเครือข่าย เป็นคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ชาวสวนยางพาราภูผาหมอกจำกัด โดยเป็นประธานกรรมการเป็นเวลา สี่ ปี เป็นผู้จัดการเป็นเวลา แปด ปี
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราในพื้นที่ สามสิบ คน จัดตั้งกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพาราบ้านโศกขามป้อม จากปัญหาการทำสวนยางพารา เพราะเป็นอาชีพใหม่ที่ยังไม่มีความรู้ ทำให้ผลผลิตยางพาราไม่ได้คุณภาพ ผลผลิตต่ำ จึงเป็นผู้นำในการพัฒนาอาชีพทำสวนยางพารา โดยการเชิญเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกองทุนสวนยางจังหวัดศรีสะเกษและศูนย์วิจัยยางจังหวัดบุรีรัมย์ อบรมให้ความรู้การปลูกยาง และการกรีดยางที่ถูกต้อง
กลุ่มประสบกับปัญหาราคายางพาราตกต่ำ โดนกดขี่ราคาจากพ่อค้าคนกลาง จึงรวบรวมผลผลิตยางพารา และติดต่อโรงงานยางพาราจากภาคใต้ ภาคตะวันออก มารับซื้อ โดยการประมูลราคาทำให้เกษตรกรขายยางพาราได้ในราคาที่สูงขึ้น
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มทำการรวบรวมผลผลิต มีสมาชิกเพิ่มขึ้น ปริมาณการรวบรวมการซื้อขายสัปดาห์ละ ห้าถึงหก ล้านบาท จึงจดทะเบียนเป็นสหกรณ์ชาวสวนยางพาราภูผาหมอกจำกัด โดยมีนายวิรัตน์ ชูเพชร เป็นประธานกรรมการ รับซื้อผลผลิตยางพาราจากสมาชิกในราคาสูงกว่าตลาด สองถึงสาม บาทต่อกิโลกรัม ทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น เกษตรกรในพื้นที่เห็นถึงความสำคัญของการรวมกลุ่ม ส่งผลให้ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สี่ร้อยแปดสิบห้า คน สร้างงานให้แก่คนในชุมชน โดยต้องใช้แรงงานวันละ ยี่สิบห้า คน รวบรวมยางสัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกรัม สหกรณ์มีผลกำไรติดต่อกัน สามารถจ่ายเงินปันผลหุ้น ปันผลเฉลี่ยคืนในอัตราสูง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์ราคายางพาราทั่วประเทศตกต่ำ ทำให้เกษตรกรชาวสวนยางพาราทั่วประเทศ มีปัญหาเรื่องค่าครองชีพ รายได้ต่ำกว่ารายจ่าย สหกรณ์ชาวสวนยางพาราภูผาหมอกจำกัด โดยนายวิรัตน์ ชูเพชร จึงปรับเปลี่ยนการผลิตยางพารา โดยเพิ่มมูลค่าผลผลิต ผลิตยางก้อนถ้วยคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี สร้างลานตากมาตรฐาน จี เอ็ม พี ยกระดับการรวบรวมผลผลิตเพื่อขาย เป็นการรวบรวมผลผลิตเพื่อการแปรรูปเป็นยางแท่ง เอส ที อาร์ ยี่สิบ คุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี โดยการตลาดนำการผลิต ทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทผู้ส่งออกยางแท่ง เอส ที อาร์ ยี่สิบ ชั้นนำของประเทศหลายบริษัท เช่น บริษัทไทยอีสเทิร์น จำกัด บริษัท แอล ซี อี เอช ประเทศไทย จำกัด บริษัทท่าฉางรับเบอร์ จำกัด บริษัทเคมีอินโนเวชั่น จำกัด
นายวิรัตน์ ชูเพชร ผู้จัดการสหกรณ์ชาวสวนยางพาราภูผาหมอกจำกัด เป็นผู้นำปรับเปลี่ยนการผลิตยางพารา เพิ่มมูลค่าผลผลิต โดยผลิตยางก้อนถ้วยคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี ยกระดับการรวบรวมผลผลิตเพื่อขาย เป็นการรวบรวมผลผลิตเพื่อการแปรรูป เป็นยางแท่งมาตรฐาน จี เอ พี ทำการตลาดนำการผลิต โดยได้รับรางวัลดังนี้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประเภทสหกรณ์ผู้ผลิตยางพารา สหกรณ์ดีเด่นระดับภาค ประเภทสหกรณ์ผู้ผลิตยางพารา กรมส่งเสริมสหกรณ์ สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางยอดเยี่ยมระดับประเทศ การยางแห่งประเทศไทย และรางวัลอื่นๆ
การขยายผลงาน เป็นผู้นำในการส่งเสริมให้เกษตรกรในชุมชนลดต้นทุน ด้วยการใช้กรดฟอร์มิก ผลิตยางก้อนถ้วยที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งช่วยลดสารตกค้างในดินและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสารพิษที่จะเข้าสู่ร่างกายเกษตรกร เป็นวิทยากรบรรยายการพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร การผลิตยางพาราคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี ให้กับหน่วยงานทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัด สมาชิกกลุ่มและบุคคลทั่วไปที่สนใจ รวมทั้งกลุ่มเกษตรกรที่มาศึกษาดูงาน เป็นศูนย์เรียนรู้การผลิตยางก้อนถ้วยที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี มีกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ จำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้น มีตลาดรองรับผลผลิตที่แน่นอน มีการสร้างภาคีเครือข่ายระหว่างสถาบันเกษตรกรกับภาคเอกชน และสามารถเป็นต้นแบบให้แก่สถาบันเกษตรกรอื่น ๆ ที่สนใจ เผยแพร่ผลงานของกลุ่มผ่าน เฟซบุ๊ก สหกรณ์ชาวสวนยางพาราภูผาหมอกจำกัด ไลน์สมาชิกภูผาหมอกจำกัด